ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะก็นั่งอยู่กับแป้งแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมนายชูชาติแพรน้อยนะครับ รักษาการผู้อำนวยการหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทรานะครับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน ซึ่งสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะท่านแป้งต้องขอถามค่ะเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะคะให้ท่าน
ครับ
ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ทราบถึงภารกิจค่ะแล้วก็หน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยว่ามีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับสำหรับภารกิจสำคัญของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็คือการค้นคว้าและการวิจัยทางด้านดาราศาสตร์นะครับ แล้วก็การสร้างเครือข่าย งานวิจัยกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศในทั้งระดับสถาบันการศึกษานะครับต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการส่งเสริมความร่วมมือนะครับ เกี่ยวกับทางด้านงานวิจัยทางด้านดาราศาสตร์
ค่ะ
และก็ที่สำคัญมากๆก็คือการให้บริการองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางด้านดาราศาสตร์สำหรับประชาชนด้วยนะครับ
อืม ค่ะสำคัญมากเลยค่ะ
ครับสำคัญครับ
หอดูดาวเนี่ยนะคะเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทราเนี่ยมีที่มายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทราของเรานี้นี่เป็น ถือว่าเป็นหน่วยงานย่อยนะครับของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยได้ได้มีการจัดตั้งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติขึ้นมานะครับในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยพระองค์ทรงรับโครงการของทางสถาบันไว้เป็นโครงการในพระราชดำริสองโครงการ
อืม
โครงการแรกคือโครงการหอดูดาวแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็หอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชน ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า แห่ง
อืมค่ะ
นะครับ ที่ฉะเชิงเทราถือว่าเป็นแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เปิดทำการแล้วขณะนี้ก็คืออยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่จังหวัดสงขลากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่
อืม
แล้วส่วนที่กำลังจะก่อสร้างในเร็วๆนี้ก็คือที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ที่ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าตอนนี้นี่ก็มีเกิดขึ้นมามากมายหลายหลายแห่งแล้วเหมือนกันพอสมควรใช่ไหมคะของเรานี่ถือว่าเป็นที่แรกๆเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ความจริงแล้วที่ฉะเชิงเทรานี่ถือว่าเป็นแห่งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
การการที่เกิดหอดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนเนี่ยทางสถาบันได้มีนโยบายเพื่อที่จะกระจายการเรียนรู้นะครับหรือว่าบริการงานทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยสู่ประชาชนนั่นซึ่งเป็นภารกิจสำคัญ
ค่ะ
ของของทางสถาบันด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเรามี เขาเรียกว่ามีปราชญ์ชาวบ้านนะครับทางด้านดาราศาสตร์อยู่ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มี การจัดกิจกรรมทางด้านดาราศาสตร์อย่างต่อเนื่องมาระยะเวลายาวนานมากนะครับก็มีความตื่นตัวทางด้านดาราศาสตร์และที่สำคัญก็คือชุมชนก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทางชุมชนในหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับก็ให้ความร่วมมือซึ่งเดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสได้กล่าวในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะ ปกติเนี่ยแล้วเนี่ยคือเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากในปัจจุบันนี้
ครับ
และเรื่องของดาราศาสตร์ล่ะคะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับดาราศาสตร์ถ้าเกิดเราย้อนนึกไปเนี่ยเราถือว่าเป็นศาสตร์ที่เป็นศาสตร์ที่มีความเขาเรียกอะไร เอ่อ
ค่อนข้างมีความจำเป็นกับชีวิตประจำวันใช่
เก่าเก่าเก่าแก่เก่าแก่โบราณแบบตั้งแต่ในในอดีตมาเริ่มต้นที่มนุษย์ก็สนใจนะฮะสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้านะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดความสงสัยนะครับอันนี้สำคัญมากนะเกิดปัญหาเกิดความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นอันนี้นำมาซึ่งการเรียนรู้นะครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมันมีสาเหตุมาด้วยอะไรก็คือเข้าสู่ของหลักของเหตุผลนะครับเรื่องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ
นะครับนำมาซึ่งองค์ความรู้ต่างๆนะครับพูดง่ายๆคือว่าได้ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในการการ ศึกษาหรือว่าการเรียนรู้และดาราศาสตร์นั้นก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หรือว่าเป็นศาสตร์ที่สำคัญตั้งแต่ในอดีตนะครับแล้วก็มีอยู่คู่กับเราตลอดนะถึงเวลานี้นะครับ
ค่ะ มาพูดถึงองค์ความรู้วันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการจัดนิทรรศการขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะแป้งอยากทราบค่ะว่าองค์ความรู้ที่ได้นำมาเสนอเนี่ยในแต่ละโซนเนี่ยเรามีอะไรบ้างคะแต่ละอย่าง
ครับ ครับ ครับในส่วนที่เราตรงตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานทางดาราศาสตร์ของทางสถาบันนะครับก็เกี่ยวก็เกี่ยวข้องกับประวัตินะครับ
อืม อันนี้เหมือนเป็น ดวงดาวนักษัตรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับเริ่มต้นจากพระมหากษัตริย์ไทยกับดาราศาสตร์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งตั้งเริ่มต้นจากพระ พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระบิดา ของทางด้านพระบิดา
ดาราศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์นะครับพระบิดาวิทยาศาสตร์ไทยแล้วก็เป็นกษัตริย์จอมปราชญ์ด้านดาราศาสตร์ด้วย
อื ม
นะครับแล้วก็มาถึงรัชกาล ปัจจุบันนะครับของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่ที่อยู่ที่หอดูดาว แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่หอดาวแห่งชาติอันนี้คือโซนโซนในในส่วนแรกตรงตรงนี้เข้ามาแล้วก็จะมีโซนที่เกี่ยวข้องกับนิทรรศการซึ่งอยู่ข้างข้างในนะครับซึ่งในนิทรรศการเนี่ยก็จะมีตอนนี้ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คือเกี่ยวข้องกับระบบสุริยะนะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ต่างๆทางด้านดาราศาสตร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในในส่วนนี้การเขาเรียกว่ากึ่งถาวรนะครับมีการปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นมีการแสดงอุกกาบาตหรือว่า การแสดงเกี่ยวกับหลักการทำงานของกล้องดูดาวสเปกตรัมของแสงต่างๆการค้นพบทางด้านดาราศาสตร์ต่างๆอันนี้คือโซนทางด้านนิทรรศการที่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 จัดสร้างเสร็จแล้วนะครับส่วนโซนที่สำคัญ
อืม ค่ะ
ถัดไปก็คือที่อยู่ในนิทรรศการก็คือเรื่องท้องฟ้าจำลอง
อืม
ซึ่งเป็นการฉายดาวนะครับเป็นระบบเขาเรียกฟูลโดมระบบสามร้อยหกสิบองศานะครับเต็มท้องฟ้าซึ่งในส่วนนั้นก็จะเป็นการดูดาวในท้องฟ้าจำลองด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถ
ค่ะ อืม
ฉายทางด้านสารคดีหรือว่าภาพยนตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ได้ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญสุดๆของหอดาวนี้ก็คือการดูฟ้าจริงซึ่งเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสังเกตการณ์ปรากฏการณ์ท้องฟ้าจริงซึ่งจะเป็นหอดูดาวซึ่งอยู่ทางด้านบนนะครับเป็นหอดูดาวซึ่งมีกล้องดูดาว
อืม ค่ะ
คุณภาพประสิทธิภาพสูงในชั้นนำในระดับโลกทีเดียวนะครับก็ว่าได้ระดับประเทศไทยก็ถือว่ารองมาจากเชียงใหม่หอดาวแห่งชาตินะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะสูงเจ็ดเมตรนะเดี๋ยวคงได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมนะครับแล้วก็กล้องดูดาวที่มีประสิทธิภาพสูงอีกมากมายอยู่ข้างบนหอดูดาวนะครับ
รองมาจากเชียงใหม่ค่ะ <chuckles> อืม
และอีกนิดนึงก็คือตอนนี้กำลังทำโครงการก่อสร้างเขาเรียกว่าเป็นนิทรรศการภายนอกนะครับเป็น Planet Walk นะครับ
ค่ะ
มีจำลอง Stonehenge นะครับเกี่ยวกับนาฬิกาแดดแล้วก็ระบบสุริยะภายนอกแล้วก็มุมทางด้านดาราศาสตร์ที่อยู่ภายนอกซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
เออ อันนี้คือจะเป็นโซน
ครับ
outdoor ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น outdoor ครับก็คือการปรับซึ่งก็ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างก็คาดว่าประมาณสักสัก
อืม
สามร้อยวันนะครับประมาณสักปีหน้าต้นต้นปีหน้านะครับคงจะเรียบร้อยภายในนี้ทั้งหมด
อีกประมาณสามร้อยวันปีหน้า เอาไว้ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ขออนุญาตมาเยี่ยมชมอีก
นะครับ อ๋อยินดีมายินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ผอคะจริงๆเราเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยค่อนข้างมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยและอย่างนี้เรามีการคัดเลือก
ครับ
เข้ามาเพื่อที่ให้เหมาะสมกับนิทรรศการเรายังไงบ้างอะคะ
อ๋อ สำหรับการคัดเลือกเนี่ยที่จริงแล้ว ของเราเป็นหอดาวภูมิภาคสำหรับประชาชนเพราะฉะนั้น
อืม
พื้นฐานคือเขาประชาชนที่นี้เนี่ยนอกจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้หรือว่าในในทุกภูมิภาคที่ที่มาเยี่ยมชมแล้วเนี่ยก็รวมถึงเด็กเยาวชน นักนักเรียนนักศึกษา ด้วยนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆด้วยแต่พื้นฐานที่หอดาวแห่งนี้ก็จะเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเรื่องของโลกของเราเรื่องระบบสุริยะเพราะฉะนั้นเราจะมีนิทรรศการเกี่ยวเรื่องระบบสุริยะนะครับในท้องฟ้าจำลองก็จะมีภาพยนตร์เกี่ยวเรื่องระบบสุริยะด้วยนะครับแล้วก็การสังเกตการท้องฟ้าจริงกลุ่มดาวท้องฟ้าจริงต่างๆอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่หรือว่าเป็นทางด้านองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ที่อยู่ในหอดาวตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นหลักพื้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืม